ที่สามด้านนี้
สวัสดีครับผม HappyBangpu ครับ
อยู่ขวามือ
ตอนนี้ผมอยู่ที่
มีไม้ถูก
วัดสร่างโศกนะครับ ซึ่งแถวนี้แถวคนแถว ในสมุทรปราการแถวคลองด่านเนี่ยจริงๆอ่ะเขาจะเรียกว่าวัดมอญนะฮะ วัดสร่างโศกนี่ก็เป็นชื่อเพิ่งมาตั้งนะครับ แล้วแต่ว่าคนแถวนี้จะรู้จักในนามของคำว่าวัดมอญเพราะว่าวัดเนี่ยอยู่แถวคลองมอญพอดีผมขับรถผ่านมาเมื่อกี้นะครับที่จะมีข้ามสะพานมาหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูแต่ให้รู้กันว่าแถวนี้เขาเรียกว่าวัดมอญแล้วกันนะครับ วัดนี้นะครับ เมื่อกี้ผมได้ถ่ายท้าวเวสสุวรรณให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับนอกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วเนี่ยวัดนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างหนึ่งครับ ซึ่งสายมูอย่างผมเนี่ยต้องมาให้ได้นั้นก็คือเศียรพ่อแก่ที่ใหญ่ที่สุด ในสมุทรปราการเนี่ยแต่ถ้าถามว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไหมไม่แน่ใจนะครับ ใครที่ทราบนะครับฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่เพื่อนๆน้องๆนะครับ ไปไหว้เศียรพ่อแก่กันครับและเราจะไปลอดเศียรพ่อแก่เพื่อขอพรนะครับเขาบอกว่าขอโชคขอลาภนะครับมาเนี่ยบางคนถูกหวยก็มีนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็ไม่ได้ชี้แนวทางนะครับแต่วันนี้นะครับสายมูอย่างเราครับจะต้องมาลอดเศียร
จุดแรกมันเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนจุดแรกนะครับลูกสีทอง
พ่อแก่ให้ได้ครับไป ตามผมมาครับ ตรงที่ผมนั่งอยู่นี้ก็คือบริเวณท้าวเวสสุวรรณเห็นไหมครับ กระถางเนี่ยมีคน มาจุดนะครับเขาเรียกว่ามาจุดธูปผมมาขอหวยครับอ่ะ ผมมาเห็นอยู่พี่คนหนึ่งครับเมื่อกี้เขาเพิ่งมา จุดธูปไปเมื่อกี้ครับเป็นเลข969นะครับใครสนใจก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่ได้เป็นชี้ช่องทางหรือว่าไม่ได้ เป็นแนวทางในการแสวงโชคแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป ไหว้เข้าไปในวัดกันครับ
ดราม่า
เราไปไหว้จุดที่หนึ่งตรงไหนครับ
อ๋อที่เขาลูกโป่งสีทองครับ
ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับโอเคครับ คือเข้ามาในวัดนะครับเดี๋ยวผม
จุดแรกมันคือเรื่องของดอกไม้ธูปเทียนจุดแรกนะครับลูกโป่งสีทองคือจุดแรก
จะไปไหว้จุดที่หนึ่งก่อนนะครับ ตรง
ตั้งอยู่ข้างๆดอกไม้
ข้างๆนี้นะครับโอเคตอนนี้เราจะเข้าไปไหว้จุดที่หนึ่งก่อนนะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นจุดที่หนึ่งที่เราเข้ามาในวัดนะครับ ตรงนี้น่าจะเข้ามาไหว้เขาเรียกว่าบูรพาจารย์นะครับ อันนี้เดี๋ยว เราจุดเทียนนะครับนี่ อันนี้ผมได้ดอกไม้ธูปเทียนไปเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ผมก็ไปไหว้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวเราไปปิดทองกันครับอันนี้คือธูปแล้วก็นี่ดอกไม้ผมนะครับ
จุดแรกมันเป็นเรื่องของดอกไม้ธูปเทียนจุดแรกครับลูกโป่งสีทอง จุดแรกตั้งอยู่ข้างๆดอกไม้
เดี๋ยวเรามาแปะทองกันครับเดี๋ยวเราค่อยไปจุดที่สองนะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้ปิดทองนะครับเป็นอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะสมเด็จพุทธาจารย์โต หลวงพ่อปานคลองด่านนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันต่อครับ นะครับเดี๋ยวเราไปจุดที่สอง แต่ก่อนไปจุดที่สองนะครับผม มาสะดุดตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น อันนี้ศาลไอ้ไข่ใช่ไหมฮะ โอเคโอ้ไอ้ไข่นี่ ใครสายโชคลาภนะครับ ตรงนี้ก็จะมี
และจุดที่สองก็รอบจุดเชิญนะทำบุญสังฆทานเข้าไปแล้วมีหมากปูถวายและผลไม้มากสุดแล้วก็ทางด้านพิพิธภัณฑ์มีสองชั้น
เสื้อทหารนะครับ
ทางขึ้นชั้นที่สองคือตักบาตรร้อนแล้วก็พระธาตุแม่นางฟ้าแล้วก็มีหลายจุดที่คุณของพิพิธภัณฑ์
เดี๋ยวเราไปจุดที่สองกันต่อครับ อันนี้จะเป็นจุดที่สองนะครับ
แล้วก็เดินไปในสุดของพิพิธภัณฑ์คือพระเก้าหน้าพระองค์พุทธตันใจ แล้วที่มี
จุดที่สองเข้าใจว่าน่าจะเป็นอุโบสถหลังเก่านะครับซึ่งเขาดีดเขาเรียกว่าดีดสูงขึ้นเพราะว่าอาจจะกังวลเรื่องน้ำท่วม เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระข้างในนะครับ อ๋อที่นี่จะมีเป็นพระประธานนะครับอยู่ข้างใน คือพอขึ้นมาจุดที่สองก็คือมาเอาผ่านตรงนี้นะครับโอเคครับ ผมมาผ่านมาแล้วนะครับโอเคแล้วก็ เดี๋ยวจะมาไหว้หลวงพ่ออูทองกันนะครับเขาเรียกว่าหลวงพ่ออูทองหลวงพ่ออูทองคือองค์นี้หรือองค์นี้องค์บน
อยู่ด้านบนครับ
องค์นี้นี่องค์จนี้องค์จำลองนะครับให้ปิดทองใช่ไหมครับ ผมก็ กับ ถือว่าทำบุญกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับถวายน้ำไฟแก่วัดนะครับ ตามกำลังศรัทธา โอเคเดี๋ยวเรา มาปิดทองครับปิดทองหลวงพ่ออูทองกันครับองค์นี้องค์จริงนะครับนี่ครับ หลวงพ่ออูทองแห่งวัดสร่างโศกนะครับหรือวัดมอญนะครับ อันนี้เป็นภายในอุโบสถนะครับ โอ้ถือว่าสวยงามนะครับ นี่เดี๋ยวมาปิดทองครับ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจุดที่สามก็คือตรงช่องตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างแล้วก็ไปไหว้พ่อแก่แต่ เดี๋ยวเรามาตีระฆังกันก่อนครับ นี่ครับ ไปครับ ตีระฆังเสร็จแล้วครับ ระฆังน่าจะเกือบ100 ลูกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปจุดที่สามนะครับก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของวันนี้หรือของคลิปนี้เลยก็คือ เราจะไปลอดเศียรพ่อแก่กันครับ ตอนนี้จะมาจุดที่สามใช่ไหม
แล้วก็ ทางด้านไหนได้หมดครับ
โอ้โห โอ้ผมตกใจนึกว่าใครเนน ผมตอนแรกตกใจนึกว่าเอ๊ะทำไมเนนมายืน โอ้นี่แหละครับโอ้ โอ้โหเศียรพ่อแก่ใหญ่
ในจุดแรกเราเป็นเรื่องของดอกไม้ธูปเทียนจุดแรกนะครับก็คือสีทอง
มาก แล้วเศียรพ่อแก่ของเรานี่คือใหญ่ที่สุดในประเทศไทยไหมครับ
จุดที่สองคือวิหารนะครับคือมีสีทองนะครับจุดที่สอง
น่าจะนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
จุดที่สามก็คือทางด้านเสียงสดนะครับทำบุญกับทางคือจุดที่สาม
แล้วเศียรพ่อแก่นี่ใหญ่ไหมครับอ๋อโอเคไม่แต่ว่าถือว่าใหญ่นะใหญ่ที่สุดในสมุทรปราการแล้วกันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปลอดเศียรพ่อแก่กันแต่ว่าต้องเอาใบสีก่อนนะครับ เอาใบสีนี้บริจาคตรงนี้เลยนะครับ บริจาคนี้ นะครับขอให้มีโชคลาภนะ มากลับมาร้อยล้านแสนล้าน อ๋อนี่นะครับ ทางลอดจะเดินไปตามทางนะ โอ้โหเดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายให้ดูนะครับว่าโอ้โห นี่คือแบบ สายมูนี่ไม่พลาดแน่นอนครับโอ้ ซ้ายขวาด้าน ฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายมือผมนะจะเป็นทางเทพนะครับ เยอะมากเลยนะครับส่วนทางขวามือผมเนี่ยก็จะเป็นแบบพ่อแก่ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ พ่อปู่ฤาษีต่างๆนะครับ นี่ ตรงนี้ หลวงพ่อประตูผา โอ้โหนี่สวยมากเลยครับ นี่ฮะโอ้โห สวยมากพ่อแก่องค์สีเขียวนะฮะเขาเรียกว่าพ่อปู่เพชร ฉลูกันโอ้โหนะครับ เราจะไปรอดนี่ครับเศียรพ่อแก่แล้วนะครับ นี่ครับเศียรพ่อแก่ ลูก HappyBangpu พร้อมกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆFC ทุกท่านหรือคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ ขอพรศักดิ์สิทธิ์จากพ่อแก่ขอโชคขอลาภขอความสำเร็จ จงมีแก่ ข้าพเจ้าและพี่ๆเพื่อนๆ FC ทั้งหลายด้วยเถิด อันนี้ผมอยู่ใต้เศียรพ่อแก่นะครับ ทำงานใดก็ขอให้ประสบสำเร็จมีโชคลาภนะครับ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา เจริญรุ่งเรืองสำเร็จทุกประการรวยรวยรวยทุกคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับมาลอดเศียรพ่อแก่พร้อมกันครับ นี่ครับ นี่คือผมอยู่ใต้เศียรพ่อแก่แล้วครับ
วันนี้วันดี ดีใจที่ลูกๆทุกคน
โอ้พ่อแก่รับทราบแล้วครับ
มาลอดเศียรปู่ ขอให้ลูกๆที่มาลอดเศียรปู่จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเสนียดจันไรหายออกไปทันท
สาธุนี่ครับ ผมขอถวายนี้กับพ่อแก่ด้วยเถิด เดี๋ยวฟังพรจากพ่อีแก่นะครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ครับ เรากำลังจะออกมาแล้วครับ โอเค แล้วก็ ตอนนี้ ผมก็ อ๋อฝั่งนี้ก็มีนะครับ ครับ นี่ครับ โอ้ เมื่อกี้เศียรพ่อแก่ที่เรารอดมานะ เมื่อกี้ผมรอดไปแค่รอบเดียวนะเขาต้องว่าทั้งหมดต้องคือ รอด3รอบนะครับมา อันนี้จะเป็นรอบ2ครับ รอบ2พร้อมกันครับทุกคนนะ ที่ดูคลิปนี้อยู่ครับขอให้มีโชคลาภเหมือนกับผมนี่แหละที่ผมขอนะสิ่งใดก็ขอประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองด้วย อันนี้ ครั้งที่2ครับ
วันนี้วันดี ดีใจที่ลูกๆทุกคนมาลอดเสียงปู ขอให้ลูกๆ
เดี๋ยวเราจะมา
ที่มาลอดเสียงปู
ครั้งที่3 ครับ
จงหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัย
จุดแรกเราเป็นเรื่องของดอกไอ้นี่คือจุดแรกนะครับผู้สีทอง
เนียดจันไรหายออกไปทันทีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
จุดที่สองคือวิหารนะครับสถานพระเจ้า
นี่ครั้งที่3ครับ
ด้วยกันทุกท่านทุกคนเท
สิ่งที่ลูกขอ ให้ประสบผลิสำเร็จกับลูกกับทุกท่านด้วยเถิดที่ดูคลิปนี้ด้วยเถิดพ่อแก่
น วันนี้วันดี
พอเสร็จแล้วก็ผมเอาพานมาวางไว้ตรงนี้นะครับ
จันไรหายออกไปทันที
นะครับ ก็คือข้างในเป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมฮะ อ๋อ เจอพอเข้ามาข้างในนะครับก็จะมี การลงหน้าทองนะครับของพระอาจารย์ที่วัดสร่างโศกนะครับ เนี่ยผมลงมาแล้วนะครับ นะฮะ เมื่อกี้เป็นหน้าทองมานะจุดนี้มีได้ข้อมือนะฮะวันนี้แหมผมเต็มเหนียวเลย
ได้สายสิญจน์ครับปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัย
นี่ครับ อ้าวนี่ครับถือว่า
ป้องกันเวทมนต์คุณไสย
ตอนนี้ก็ให้หลวงพ่อ โอ้รอบนี้ผมต้อง3ตัวตรงแล้วครับเนี่ย
สามตัวตรงนะเอาหกตัวดีกว่า
เอา6ตัว6ตัวตรงนี่
ตัวตรงเลย
นี่สีผมสีเขียวเหนียวซับพอดีนะสีเขียว
ครับ เขียวเหนียวครับ อ้าวให้โชคดีนะหกตัวนะ
โอเคครับ ครับผมครับขอบคุณครับ เดี๋ยวข้างในจะเป็น เมื่อกี้มีได้มาแล้ว อ๋อ ตรงนี้น่าจะ เป็นเรือแล้วก็ มี น่าจะคือร่วมทำบุญนะฮะอาจจะเป็นทำบุญกฐินหรือเปล่า อ๋อเป็นสะเดาะเคราะห์ครับเรือสะเดาะเคราะห์ เราเข้ามาดูข้างในนะ โอ้
เสริมดวงชะตา แก้ปีชง
องค์นี้จะเป็นพระอุปคุตนะครับ
โดมไปไหนวะโดม ทำอะไรอ่ะ เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
โอ้นี่ดีกว่าแม่ง
สวัสดี
จริงๆมีวัดนี้มีที่ที่ให้ดูเยอะมากเลยนะครับ ด้านหลังอันนี้น่าจะเป็นมาจากทะเลนะครับ โอ้โห นี่ด้านหลังนะครับใหญ่มากเลยนะครับ ฮะ โอ้ มีแต่พระเก่าๆใหญ่มากเลยครับ ป้ามาชอบมาไหว้ไหมนี่มี
มอนไม่มาไหว้
เทพทันใจนะ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนพานพ่อแก่แล้วก็มีคาถาบูชาพญานาคนะครับ มาจุดนี้ครับก็จะไปเจอเจ้าแม่ตะเคียน น่าจะเป็นต้นตะเคียนที่อยู่ข้างหลังนี่ฮะน่าจะเป็นต้นตะเคียน อันนี้จะเป็นพระเจ้าตากสินนะครับมีครบเลยนะครับวัดนี้ไอ้ชั้นสองนี่มีอะไรนะครับ
มีแม่นางฟ้าพระธาตุ
มีพระธาตุนะครับโอเค เราขึ้นไปชั้นสองกันครับ ขึ้นชั้นสองนะครับ ผมก็ไม่เคยมานี่ครั้งแรกนะครับ ดูพร้อมกันครับโอ้โห โอ้โห ใหญ่มากเลยครับ อันนี้ด้านบนจะเป็น น่าจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ด้านบนเป็นพระธาตุจริงๆนะเดี๋ยวผมจะมาลอดพระธาตุกันครับ เมื่อกี้ข้างล่างเป็นพ่อแก่ครับข้างบนก็คือตรงนี้จะมาลอดพระธาตุนะครับก็ออกมาตรงนี้นะครับ แต่ข้างบนนี้ มีเขาเรียกว่าพระธาตุเยอะนะครับแล้วก็มีของเก่า เป็นนี้อยู่ชั้นสองนะครับถ้าใครมาวัดสร่างโศกนะครับ หรือวัดมอญนั่นเองนะครับ ใหญ่ ถือว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่ใหญ่นะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะ นะครับใครที่เป็นสายมู นะครับสายโชคลาภหรือ อยากทำบุญนะครับเสริมดวงนะครับมาได้เลยนะครับวัดสร่างโศกเปิดทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับถ้ามานะถ้าว่างแนะนำให้มาวันธรรมดาครับ ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับสุดท้ายแล้วนะครับองค์สุดท้ายของวันนี้คือ พระบูชาพระมหามุนีนะครับนี่คืออยู่จุดสูงสุด นะถ้าเป็นชั้นก็คือน่าจะเป็นชั้น3นะครับ นี่ครับผมเดินจากข้างล่างนะครับอันนี้คือชั้น2เดินขึ้นมาอีกนะฮะจะมีชั้นลอย ชั้นลอยตรงนี้จะมีเขาเรียกว่า พระมหามุนีนะครับ โอ้ถือว่าอยู่ชั้นบนสุดเลยของวัดสร่างโศกนะครับหรือวัดมอญนะครับ ครับก็ วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยววัดสร่างโศกนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆ เขาเรียกว่าสายมูสายพระเครื่องนะครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับที่มาทำบุญพร้อมกับผมนี้ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับทำงานสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการเจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคลาภกันทุกคนนะครับ วัดสร่างโศกนะครับเปิดทุกวันยินดีต้อนรับทุกท่านครับเชิญทุกท่านนะครับมาไหว้พระขอพรที่วัดสร่างโศกนะครับหรือวัดมอญนะครับ ท่านปักหมุดมาจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ มาที่อำเภอคลองด่านนะครับถ้ามาไม่ถูกถามใครก็ได้ทุกคนรู้จักหมดครับ HappyBangpu นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปพาไปมูที่ไหนนะครับติดตามด้วยครับสวัสดีครับ